นาฏยศัพท์ คือศัพท์ที่ใช้เรียกท่ารำและเป็นพื้นฐานในการฝึกหัดเพื่อแสดงโขนละคร มาดูส่วนมือกันก่อนดีกว่า มือมีสองลักษณะคือการตั้งวงและการจีบ การตั้งวง นิ้วทั้งสี่ยกเว้นนิ้วหัวแม่มือ เรียงชิดติดกัน นิ้วหัวแม่มือหักเข้าหาฝ่ามือ หักข้อมือให้ปลายนิ้วชี้ไปที่หลังแขน การตั้งวงมีระดับต่างๆ ดังนี้ ตั้งวงบน ปลายนิ้วอยู่ระดับหางคิ้ว ตั้งวงกลาง ปลายนิ้วอยู่ระดับไหล่ ตั้งวงล่าง มืออยู่ระดับหัวเข็มขัด การจีบ ใช้นิ้วหัวแม่มือจรดไปที่ข้อแรกของนิ้วชี้ นิ้วที่เหลือกรีดออกเป็นรูปพัด หักข้อมือเข้าหาท้องแขน การจีบมีลักษณะดังนี้ จีบคว่ำ คว่ำมือลง จีบหงาย หงายมือขึ้น จีบส่งหลัง นำมือส่งไปด้านหลัง จีบปรกข้าง นำมือจีบเข้าหาหางคิ้ว จีบปรกหน้า มือจีบเข้าหาหน้า จีบพิเศษ คือจีบล่อแก้ว ใช้นิ้วกลางและนิ้วหัวแม่มือจรดกันเป็นวง นิ้วที่เหลือกรีดออก จีบล่อแก้ว สามารถหักข้อมือออกหรือหักข้อมือเข้าก็ได้ มาดูส่วนของเท้ากันบ้างดีกว่า เหลื่อมเท้า ยืนเท้าชิดติดกัน นำเท้าข้างใดข้างหนึ่งเหลื่อมออกมาด้านหน้า ประเท้า เปิดปลายเท้าขึ้น ส้นเท้ายังคงติดพื้นอยู่ และใช้จมูกเท้าตบพื้นเบาๆ ยกเท้า ยกเท้าขึ้นด้านหน้า ก้าวเท้า ก้าวเท้าไปด้านหน้า ให้ส้นเท้าถึงพื้นก่อน ปลดส้นเท้าด้านหลังขึ้น ซอยเท้า ยืนเท้าชิดติดกัน ยกส้นเท้าทั้งสองขึ้น ใช้ปลายเท้า ย่ำเท้าแบบทีๆ